Toyota Fortuner Legender นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัว 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ กีตาร์เกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอนนะครับมีสปริงกันคลายนะครับกันหัวบอลหมุนนะครับ ไม่มีคานโผล่ออกมานะครับ ซ่อนตัวคานไว้ใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับเซนเซอร์ยังใช้ได้หมดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ กับ Fortuner Legender ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ